ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านด้วยนะคะ วันนี้เรามาอยู่ใน Dragon Adventure Map Dragon Adventure กันอีกแล้ว ตอนนี้ก็ map จะกลายเป็น map ประจำเราแล้ว หรือกลายไปแล้วเนี่ย <laughs> ก็ตอนนี้เราก็อยู่ในสวนบ้านของยูวิลนะ อันนี้ก็จะเป็นสวนแบบเป็นเกาะที่อีเวนต์เขาให้มานะ เราเอาไปเอาตอนนั้นมันมีเป็นเกล็ดหิมะหรือเปล่าหรือคุกกี้วะ เออจำไม่ได้ละ เออ ให้เอาไปแลกนะ มันก็จะได้มา เนาะ ก็สำหรับ ก็วันนี้ <laughs> สำก็วันนี้เราก็จะมาสอนวิธีปลดล็อกโลกต่างๆเนาะ หลายๆคนที่ อ่า หลายๆคนที่ยังไม่รู้นะ เราก็เคยทำคลิป อ่า ปลดล็อกโลกให้ดูแล้วแหละ คือหมายถึงว่าอธิบายดูแล้วว่ามันทำยังไง แต่ว่ามันไปรวมกับ อ่า คลิปแจกของก็เลย ก็เลย อ่า ไม่ค่อยมีคนเข้าไปดู เดี๋ยวอันนี้จะทำแยกออกมาเนาะ ก็เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยเนาะ ไปกันเลย วิธีปลดล็อกโลกต่างๆนะคะ ก็ อ่า โลกโลกแรกที่เราจะปลดคือน่าจะเป็นโลกนี้เนาะ ถ้าจำไม่ผิด พอปลดออกมาปุ๊บ ให้เราเข้าไปเลย เข้าไปหาไข่มาเยอะๆเลย เพื่อมาสุ่ม เพื่อมาสุ่มเอามังกรนะ ว่ามังกรที่โลกกลางๆ เห็น เห็นรูปมังกรไหม ไอ้รูปที่ดำๆนี่เรายังไม่ได้นะ มันเป็นมังกรใหม่เข้ามา มันไม่เกี่ยว ก็ไอ้โลก ไอ้มัง ไอ้โลกแต่ละโลกอ่ะ มันต้องการมังกรอะไร สมมุติ อ่า เราสุ่มไปเรื่อยๆ แล้วได้มังกรครบปุ๊บ มันจะปลดล็อกให้ทันที ไม่ต้องห่วง มันคือ มันจะปลดล็อกให้ทันทีเนาะ แล้วก็ ถ้าสมมุติสุ่มไปเรื่อยๆ แล้วมังกรมันเต็ม เต็มกระเป๋าเต็มตัวอย่างเงี้ย เราก็กดลบได้ไม่เป็นไร เพราะว่ามันไม่ มันไม่จำเป็นต้องเก็บไว้เนาะ แค่สุ่มอย่างเดียว ให้รู้ว่า เออ ฉันสุ่มนะ ฉันสุ่มได้แล้ว สุ่มได้แล้ว แล้วมันจะปลดล็อกให้เองเลยเนาะ เนี่ยค่ะ ก็วิธีปลดล็อกง่ายๆ ไม่ยากเลย ถ้าสมมุติเราอธิบายไม่เข้าใจเราก็ขอโทษด้วยนะ ก็เดี๋ยวแถมให้อีกนิดนึง ก็สำหรับใครที่ถามว่าไอ้เมล็ดพืชมันซื้อตรงไหนครับ เดินตามเรามาเลย เมล็ดพืชใน อ่า แต่ละโลกมันจะขายอยู่ในร้านอย่างเงี้ย เห็นไหม อันนี้เป็นแอปเปิล จะเป็นร้านเล็กๆที่อยู่ข้างๆ spawn เนี่ย ไอ้ตรงที่เราเกิดเนี่ย จุดเกิดเรา ไอ้จุด warp เราอะ เนาะ ก็มีแค่นี้ค่ะวันนี้ สำหรับนี้ไว้แค่นี้ก่อน เดี๋ยวไว้เจอคลิปหน้า นี่เราเล่นในโทรศัพท์เนี่ย <laughs> คอมพัง ก็ไว้เจอกันคลิปหน้า เนาะ สำหรับวันนี้ บ๊ายบาย